สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ได้ปูสดมาค่ะ เพื่อนๆ ได้ปูสดมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดองกันค่ะ สดๆเลยค่ะต้มเคาะมันก็อร่อยมากจ้า ตัวใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆเป็นปูทะเลนะคะ ปูทะเลค่ะ เวลาดองแล้วมันมากจะอร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะคะว่าเราทำยังไงปูทะเลเราดอง ส่วนมากจะดองด้วยเกลืออร่อยค่ะ ดองน้ำปลาก็ได้แต่จะอยู่ได้ไม่นานเขาก็จะโอ เหมือนปูนาเรา เดี๋ยวเราจะมาดองกันค่ะ เวลาเราดองนะคะเราจะต้มน้ำร้อนไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำน้ำเกลือค่ะเอาเกลือใส่ไปจ้า แล้วให้ดีเราผสมน้ำปลาด้วย จะอร่อยมาก เราจะดองเข้าประมาณสักสามชั่วโมงก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราจะปล่อยให้ปูเขาคายขี้ก่อนนะคะ เราจะแช่เขาไว้สักพักแล้วเราก็จะเอาขึ้น มาใส่กระแป๋งไว้ ให้เขาแห้งค่ะตอนนี้เราจะให้เขา คายขี้คายอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าว่าเป็นยังไงค่ะค่ะเพื่อนๆหลังจากเราแช่เขามาประมาณ พักนึงแล้วนะคะแล้วเราก็จะจับใส่กระแป๋งค่ะ แล้วเราจะปล่อยให้เขาตัวเขาแห้งก่อนที่เราจะนำไปดองค่ะ เราก็จะเอา ใส่ไปเลยค่ะใส่กระแป๋งค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราก็ต้มน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เกลือกันเลยค่ะอันนี้เป็นเกลือสมุทรนะคะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เกลือ อะไรก็ได้ค่ะ เราจะใส่เป็นหนึ่งทัพพีก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาชิมค่ะ เราจะเอาความเค็มขนาดไหนก็ ชอบเค็มน้อยเค็มมากนะคะ ดิฉันไม่ชอบเค็มมากเพราะว่าไม่อร่อยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำปลาด้วยค่ะ คนให้เกลือละลายให้หมดนะคะ ถ้าเค็มน้อยเราจะแช่นาน ถ้าเรากะว่าสามชั่วโมงเราเอาเค็มพอดี เค็มออกเค็มนิดๆแต่เพื่อนๆ เดี๋ยวดิฉันจะชิมก่อนนะคะ พอดีเลยค่ะ น้ำประมาณลิตรครึ่งนะเพื่อนๆ น้ำลิตรครึ่ง แล้วก็สารพีเกลือหนึ่งทัพพีค่ะ อันนี้เป็นหัวน้ำปลาแท้นะคะ เราจะใส่หัวน้ำปลาแท้ไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอมเขาค่ะ เราจะเติมน้ำปลาแท้ไปสองทัพพีค่ะ จากนั้นเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ น้ำปลากับน้ำเกลือค่ะ ดิฉันจะทำอย่างนี้ค่ะ เวลาดองเอ่อ ปูทะเลนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบผงนัวใส่ผงนัวได้ค่ะ ดิฉันไม่เคยใส่ผงนัวค่ะ เพราะว่าลูกชายทานไม่ได้ แพ้ จะพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะใส่เทใส่กระปุกที่เราจะดองนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะรอให้น้ำ น้ำ เกลือน้ำปลาของเราเนี่ยเย็นก่อน เย็นกว่านี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดองค่ะ เพราะดิฉันยัง ยังอุ่นอยู่ เราต้องรอให้เย็นกว่านี้อีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราทำน้ำ น้ำปลา กับเกลือละลายดองนะคะ จากนั้นเราก็จะมา ดองปูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรารอน้ำดองเขาเย็นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดองกันเลยค่ะ เราก็จะเลือก ตัว เล็กตัวใหญ่ผสมกันค่ะ กับตัวกำลังดีค่ะ เราก็จะดองไปเลย ปูอันนี้ดองใส่ส้มตำอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ปูทะเล ปู เป็นครั้งแรกที่ดองปีนี้สำหรับปีนี้นะคะ ทุกทุกปีดิฉันก็จะได้ปูมาดองค่ะ ก็จะมีชาวประมงฝรั่ง ชาวประมงเดนมาร์กเขาไปหามานะคะ ฝรั่งเขาจะไม่ทานกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำเขาก็ออกอีกค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าน้ำน้อย ถ้าเกิดน้อยไปอีกเราก็เติมน้ำปลาได้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ปูดองของเราก็บรรจุใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้ใส่ส้มตำค่ะ ปูดองดองเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปูดองของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ เพื่อนๆมีเวลาลองทำดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ